นี่คือการ unbox ของเล่นใหม่ สดสดร้อนร้อน Smith and Wesson หกแปดหก พัด ความยาวลำกล้อง สาม นิ้วนะครับ โม่บรรจุ เจ็ด นัด โอ้โห เงาวับ กล้อง สาม นิ้ว ตอนแรกคิดอยู่นานว่าจะเอาลำกล้องกี่นิ้วดี สอง สี่ หก สุดท้ายไปจบที่ สาม นะครับ อันนี้โมเดล หกแปดหกขีดหก นะครับ ก็คือจะมีตัวล็อก มีกุญแจล็อกมาให้ <coughs> สวยมาก มาพร้อมประกับยางนะครับ ไกดำ ศูนย์หน้า เล็งชัดไหมดูโอ้โห คมดีจังแต่ไกหนักอยู่นะครับ ลองยิงแบบซิงเกิล ปืนเคลียร์แล้วนะครับ สุดยอด สวยงาม สวยงามมาก จะเป็นสีสแตนเลสนะครับ แถมรอยขนแมวมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ Smith and Wesson ขนาด สามห้าเจ็ด แมกนัม มีรอยนิดหน่อย ตรงปลายลำกล้อง ไม่เป็นไร ปืนใช้งาน Smith and Wesson นะครับ ด้านนี้ Made in ยู เอส เอ นะ โรงงาน Smith Springfield เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ส่วนควบกันว่าแถมอะไรมาบ้างนะครับ Safety Flex เอาไปก่อน ลองดูซิ โอ้ อันนี้คือสิ่งจำเป็นนะครับ ที่เราชอบมองข้าม ซึ่งผมก็มองข้ามครับ ขี้เกียจดู อ้าว เขาประกันให้ด้วย ห้า ปี ไม่รู้ว่าเราต้องกรอกข้อมูลส่งไปหรือเปล่า ครับ ตรงนี้คือ แมนนวลไว้ก่อน ของแถมจากร้านนะครับ ร้านนี้ดีมาก เอามาให้เลือกทุกขนาดเลย ใครอยากรู้ว่าร้านไหน คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวบอก แปรงทองเหลืองอะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ชม ทำไมมันง่อยอย่างเงี้ย ไนล่อน แปรงผ้า และ โซ่ล็อกกุญแจ กล่องหรือเปล่า ล็อกได้จริงๆเหรอ ไม่รู้แถมมาทำไมนะครับ แต่ก็ ดีที่แถม คำเตือน อ่ะ ก็ไปอ่านกันเอาเอง และ โอ้โห เอา นี่ครับ กุญแจล็อก ไหนลองดูซิ ใช้ยังไง ปืนปลอดภัยนะครับ แทงเข้าไป มันบอกว่าให้หมุน ทวนเข็ม หมุนซ้าย ฟึบ แล้ว กระเดื่องนี่จะขึ้นมา เหนี่ยวไกได้ไหม เหนี่ยวไกไม่ได้ ง้างนกได้ไหม ก็ไม่ได้ ปลดโม่ได้ไหม ปลดโม่ได้นะครับ โอ้ก็คือ เผื่อใครที่บรรจุกระสุนไว้แล้วก็ บ้านไหนมีเด็กนะครับ ก็อาจจะล็อก ล็อกไว้ แต่พอจะใช้จริงๆก็หาไม่เจอครับกุญแจ นะครับ โอเค โดยรวมถือว่าสวยมากเลย
หนูจ๋าจัดอะไรนะ หนูจ๋าจัดอะไรนะ
อะไรนะลูก
อย่าใจจัดอะไรนะ
อืม
ฮะ
รอแป๊บหนึ่งได้ไหม อันนี้เล่นไม่ได้นะลูก
อ้อ
ของ ของผู้ใหญ่นะ อันนี้ห้ามเล่นนะ อันนี้ไหม นะครับ ศูนย์หลังแบบปรับได้นะ ศูนย์ก็เห็นเขาแต่งกัน เดี๋ยวก็จะ ไม่น่าจะแต่งแล้วครับ ใช้อย่างนี้แหละ พกซ่อน ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะหนัก ประมาณ โลหนึ่งครับ เกือบได้ อืม ถ้ามีตรงไหนอีกนะที่น่าสนใจ อ๋อ นี่ มี hammer box นะครับ นกสับ เป็น ไม่ใช่นกที่ติดกับ cocking อะครับ แต่เป็นนกที่อยู่ใน นี่เลย อยู่ในลูกเลื่อน เรียกว่าอะไรนะ อยู่ในโครงเลยครับ ถ้าไม่เหนี่ยวไก หรือว่าเหนี่ยวงี้ แล้วปล่อย เดี๋ยวดูก่อนนะ เข็มออกมาไหม นี่เข็มไม่ออกนะครับ เข็มไม่ออก จริงๆที่มันไม่ออกเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวนี้นะ มันมี safety notch นะครับ อยู่ใน นี่เครื่องกลไกของมัน ไว้จะเปิดให้ดูวันหลังนะครับ นี่ครับ เข็มไม่ออก นี่ผมไม่เจ็บมือเลยนะ ก็คือเป็น safety หนึ่งของสมิธก็คือว่าถ้าเราไม่เหนี่ยวไกหรือว่าปืนตกลั่น ปืนตกยังไงก็ไม่ลั่นแน่นอน นะ ถ้าไม่ได้เหนี่ยวไก มี hammer block มี หลาย safety นะครับ สองสาม safety อยู่ในปืน อาจจะต้องเอาไป ชโลมเคลือบผิวด้วยน้ำมันนิดหน่อย นะ โม่ก็จะหมุนทวนเข็มตามต้นฉบับของสมิธ นะครับ โม่ทวนเข็มเกลียวในลำกล้องก็จะ สวนทางกันนะครับนี่ โดยรวม ถือว่าดี สุดยอดเลย